ไม่หวังดีครับมา stream snipe ครับกับสตรีมเมอร์รายหนึ่งครับที่กำลังเดินเล่นอยู่ครับและก็ถือกล้องไปด้วย แล้วก็มีผู้ไม่หวังดีนะครับมาพูดในเชิงแบบเหยียดเชื้อชาติแบบหนักมากๆครับผมยังไม่เปิดสามารถเปิดเสียงได้เลยครับคือ ถ้าเปิดเสียงไปเนี่ยคลิปผมบินแน่นอนครับเพราะมันเป็นคำที่เหยียดเชื้อชาติเยอะมากๆฮะก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปนะครับการ snipe เนี่ยก็มีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมครับแต่ในวงการเกมเนี่ยการ stream snipe ถ้ามามีบทบาทมา
เยี่ยมนี้
จะนำมุม เฮ้ยเจอละ ตัวละครผู้ชายธนูใช่ปะ เอ๊
三个、四个、五个、六个，六个人。
จะด่ากูเปิดไมค์ไอ้สัส
躲在后面了。
เปิดเบอร์เกินวะ
ตัวหลังมาเลย
ขา
ข้างหลัง 在后面。
เฮ้ย ไงวะ
我操！我操！给我补了吗？这人？我快这人！你人来了。
两个， <clears throat> 我这边门口一个。来进来了，进来了，哥们儿，进来了。
啊
OK OK，
你นู่นเหรอ
进来了，你那边也进来了。
โอ้โหเยอะซ้ำก่อนด้วยข้างในตัวตัวท้ายละ
一面见。
เซอร์เบนเซอร์เบนเซอร์เบน โอ้
还还两个人，后面，这里，一边，马马能马能马能好。
ทุ่มเลือด
ตัดให้
อันไหนวะ อ่าเจอแล้วเจอแล้ว
好
อยู่ไปเฮียกูไปละ
สวัสดีครับผมขอบคุณ
ฟังหนึ่งมี
เอาเอาเอาทางไหนทางไหนนี่
โอ้
那
ฟาร์มเนี่ย
两个
โอ้ ไอ้มึงรู้ป่ะมึงรู้ป่ะก่อนมาแข่งมันมันขออะไรกู มันขอหนึ่งหนึ่งกับกู
สองตัวปะ
เฮ้ยมันโดนเฮ้ยมันโดนสองเม็ด
มันทำทำไมวะ ไอ้เหี้ยมัน
เอาให้ยิงกับปกติแตกต่างกันไง
Hello?
อ๋อ
这是特别这。
โอ้ยเหี้ยแม่ง
มันทำทำไม
มันเจ็บมากเลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันทำทำไมอ่ะ
我操！
Hello there.
เล่นเหรอ
เดี๋ยวโดนแม่งด่า
啊，这跑得好快，这个。
แตกต่างกันยังไงว่ามีสามกับ อ๋อธรรมดาอ๋อ อ๋อมันจะยิงรัวๆอ๋อครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้ยหน้าหมามันเว้ยมึงดูหน้าหมามันดิ
ไม่วะ
ไอ้เหี้ยมันเอาหน้าหมามันมาไอ้สัตว์
เร็วกว่านะ
เฮ้ย
打了二十八，这个。
เฮ้ย
Bro, you need to buy my my new
พอจริง
ต้องหาไม่ตอบนะนอนหลับไปเลยพี่
คลิปมึงเองอันนี้ ขอให้ดูให้จบแหม
ผมพี่อยากเลย
ลาดพี่ลาดพ่อมึงยังไม่ได้เปิดเลยสัตว์
奔庆。
หลุดมาตาลาด
อันนี้จะละ น้องเกมเจ็บ
เฮ้ยกูเคยทำช็อตเมื่อกี้ด้วยเหรอฮัลโหล กูเคยทำช็อตเมื่อกี้
อ๋อข้อกดค้างคือมันอันนี้เหรอ
มันเป็นไปได้ยังไงวะ
แม่พี่เล่นสายสนายกับแข็ง
เครื่องแรกจัด
พูดดีกว่าเพราะเรายิงดู
灯
อ่า
เฮ้ย
อ๋อ เอาเชี่ย เผื่อกด skill
อ๋อนี่กูจำได้เลย มันหันมาทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่โดนเดี๋ยวแม่ควายนะไม่โดนสัตว์กูเติร์ก
ผมเล่นยากอยู่นะ
คมมาก คมอีกคมอีกอันนี้คมอีกใส่ครับใส่ครับเนาะเอาคลิปนี้มาบ่อยๆครับคมมากครับ
ออยว่ะ
แฮกแฮกแฮกตอนนี้แฮกหลุด
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยแบบเออเฮียดูคลิปพี่บูมดีกว่าวะ
ตัวอะไรตัวเต่า ชีวิตแม่งถึงลาย แหละ ผมแตก
เฮ้ยกินข้าวมาเด้งตูดได้ด้วยเหรอ
ไปไม่ได้ไม่ไปครับไม่อร่อยเราไม่อร่อย
到。
แล้วก็นำใช่ไหม
อาจจะไม่มีทรง
อ๋อ เจ็บมาก ตาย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 
有一队。
อ๋อพี่เข้าใจหมดแล้ว
呃，没有什么。
เฮ้ยเฮียตก
来了。
ตัวเอนี่ตัวเอนี่เท่าไหร่ ตัวกระสุนตัวปะ ตัวเอฟ อ๋อ เข้าใจ
这双兄弟。
ไม่ไม่เป็นน้องไม่มีของที่ข้าวเขาบอก ตาย ไม่โคตรมัน เริ่มติดใจรอบนี้ เจอแทงจะเป็นเนี่ย
เฮ้ยกู กูเล็งอย่างตรงเลยกระสุนกูเลี้ยวไปฝั่งซ้ายวะสัส ไม่แล้วกูซ้ำตั้งหลายนัดเป็นตายด้วยไอ้สัส
ไม่มีเวเกอร์เหรอ ปาความเวอร์อย่างเงี้ย
还有咱
เออ
ไปบ้านเลย
分什么？在这跑了一个，
แล้วก็
我这个是
เลือดแต่ละคนมันแตกมันมีสองร้อยแล้วก็สามร้อยใช่ปะ
为啥呀？
มันมีอีกปะส่วนมากเท่าไหร่
ข้างบ้านไม่เจ
โอเคชั้นสองมีปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นก่อน
ไอ้หกร้อยตัวไหน
บ้านนี้เจ็บนะ
เจ๊
พี่ออกหลังบ้าน
ทำเก่ง อืม
这上不去嘛这里。
นักเราตัวหลังบ้าน
哎，别别嘛了，
เจ้าขาปะ
我看，我这里，我这里，
อยู่นี่อยู่นี่ มาร์คสามเลยหลังบ้านมาร์คสาม
管你们，
ไม่รู้ชุบกันหรือเปล่าตรงนี้ก็มีนะฝั่งตรงข้ามหลังทางรั้วทางรั้ว
为啥为啥呀？
เฮ้ยบ้านพี่มี
กับพี่เลยเหรอ
ติดอยู่เออ
ตัวไหน
เออเดี๋ยวไปช่วยมา
ก็ได้จุด
去里面了吗？
ใช่ปะ
มันออกนอกบ้านไปแล้วอยู่ซ้ายมือ Chokh
อะไรวะ
又对面这 L 楼了。
ทำไมกู
เออตึก L ตึก L มาร์ค
เฮียดักรอ
ทำไมกูยิงก่อนแต่พี่เจได้ไงวะไอ้ฮะเขาไอ้
ไม่รู้ว่ะ
哎，这
ตรงนี้หรอ
มันยังน็อกอยู่เลยวะเฮีย อุ้ยเยอะเช่
哎操！
อย่างเอา
เอาจัดเอาจัดไอ้ที่เอาปืนที่อะไรออกมายิงกันเลย ปัญญาอ่อนเลย มันก็หาทำน้อยเฮีย
เป็นไร
ตัวเฮียนี่
อะไรเปิดประตูมิติคือ
เบอร์ริวมันก็มีนะเว้ยมันไม่เอามายิงไม่เอาปืน
เปิด คืออะไร
เอ็ม เค มายิงรั่วเลย
要这个吗？姐姐，还有这个。
ถือว่าโอกาสดีเลย
ใช่ใช่ใช่ก็นี่จะ
วอร์มอันนี้ไปด้วย ที พี พี เผื่อได้แข่งที
พี่ไม่เคยพี่ช่วย
พี พี
รอ
อะไรนะ ทีพี
วอร์ม
นั่นน่ะนะ
เออแข่งไอ้ที่เราสมัครสตรีมเมอร์ไงมาซี ที พี พี
อ๋ออ๋อเหรออ๋อเหรอพี่เพิ่งรู้
ได้เลยบอกเมื่อกี้
ใช่แข่งสตรีมเมอร์ที่พีสภาพ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เจอพวกผมแน่
เราจัด
ไม่ดูธรรมดาก่อน
ตอนพี่ต้องขี่พี่หนีเลย ทีพีพี่ไม่สู้ว่ะ
ธรรมดามัน
เดี๋ยวเรารอล่าพี่เขาด้วย
เออเออ
ไม่ครั้งกัน
เฮ้ยถ้าเจอกันก็สามชาดิแล้วก็ แยกย้าย
<laughs>
โอ้ปะ
อย่าอย่ามาตัดพี่เลยให้พี่ได้มี มีตัวตนหน่อย
แล้วแม่งมีแต่นักแข่งไอ้ห่า
ไม่ทราบแบบไม่มีบัตร
ไอ้นักแข่งที่เลิกไปเราไปผ่านตัวไปเป็นสตรีมเพื่อเจอ
ถ้าพี่อยู่ใกล้ผมก็ต้องเอาอ่ะ
จบอ๋อ
ของฟรีไม่
เอา
โอ้ของฟรีต้องเอาอยู่แล้ว แล้วเผื่อผมพวกผมตายก่อนได้เหี้ย
รถปะ รถปะ
พี่ที่นี่ก็ลบว่ะ ขนาดเดลต้าพี่ส่วนมาได้กับพี่บอลพี่ยังลบทิ้งเลย
รอทีเอส
รับหน่อยรับหน่อย
จะผ่าดงตีนเข้าไปเลย
รอชุบอะ
คนทุกคนชื่อเป็นภาษาอังกฤษมีชื่อไทยคนเดียวปีศาจไอ้สัตว์ตอนแรกกูจะตอนแรกจะตั้งปีศาจมนุษย์ไอ้ตั้งเลย
มี first aid แบ่งไหม
กลับแล้วเพจของว่าง ก็เดินขึ้นมา
บนเขาไม่ใช่เหรอ
เอาไหน
อ๋ออันนี้คือ
เอาในเมืองอะ
มาเนี่ย
ไม่ข้างหลังเราในเมืองอะ
เอาด้านหลัง อะไรใช่อะไรใช่
เอ้ยขับรถมาด้วยดิ
เราต้องอยู่ใกล้ๆเครื่องใช่ไหม ไอวอล เสียดายมันมีคอมพาวเวอร์ไอ้เหี้ย
前旁坡了。
คีย์บอร์ดกดไม่ติดชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
哎，收号一个，收号，收号，收号面。
ก็เห็นไม่ใช่เหรอ
队友呢？这个
เอาอีกเชี่ย
那个出咋的？
แม่งเก่าจัด
เฮ้ย อ้าวไอ้นี่
有咋呢？
มากลางวงเนาะ
ไอ้เพื่อนมันโดดแล้วน่ะ
ไอ้ ก็เอามาดิ
ไหนดูไหน
ในเมือง
อ๋อปล่อยแม่งเลย ตัวปะเจ๊
อ๋อกูเข้าใจแล้วไอ้
ไปฆ่ามือแล้วที่
สัตว์มันเป็นสัตว์
ไปฆ่าไหนเดี๋ยว
ค่อยขยับ เออ
哎，车这里，马路，马过马过，好吧了，把你一对吧，这个，
ขับออกขับออกขับออกขวา
มึงป่าลิ้นจี่มา
好吧，
เออเอาขวาแล้ว
哦，行了行了，
เขาขึ้นบ้านนะบ้านสูงอ่ะ
这里这里，一个人，他要讲头，他讲，哎呀，来没有了。
เฮ้ยเอาเอาขวาไกลเลยวะ แม่งโดนแต่รถเลยไอ้เหี้ยยังไม่โดนคนเลย
我操！我操！
จอดทางซ้ายเลยพี่
马上这，
ไม่รู้ว่าพี่เจ๊
ไม่ทันนะ จ๊ะ
啊
แต่รถ รถอยู่นี่มาร์คสามวิ่งถอยเรื่อยๆตรงต้นไม้ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
啊，啊啊！
เออปั๊มยา อยู่ตรงรถดอม
ฮัลโหล
我先我先过去，
ปั๊มเสร็จแล้ว
ฮัลโหลว่าไง
先打包。
ฮัลโหล มีในบัญชีร้อยหนึ่งป่ะคือเดี๋ยวหนูจะโอนตังเข้าไป
มันเล่น มันอยู่ขวาของรถมัน
ฮะ
ให้ในตัว
ง้างอะไรสักอย่างมันจะซ้ำเหรอ
มีในบัญชีร้อยหนึ่งไหมที่หนู
มันเน็ตมาละ
呃，方面。
โอนตังเข้าไปให้ในตัวเลท
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไปหาอะไรกินไง
ปลายอน
วิ่งถอยวะวิ่งถอยเรื่อยๆเลย
หาอะไรกินคืออะไร
ถอยหลังรถอะรถดอม
จะเติมใส่คนละครึ่ง
สายรถดอมน่าจะอยู่ต้นไม้แห้งซ้ายมือ
ไม่มีหรอกร้อยหนึ่งเหี้ยอะไรกูไม่มีตังค์หรอก
กูบอกว่าเดี๋ยวกูโอนเดี๋ยวกูเอาตังค์อ่ะตังค์เงินสดกูอ่ะ
แต่แบบปลาตาย
ใส่ลงไปในเบอร์ทรูวอลเล็ตมึงแล้วให้มึงโอนมาให้กู
เออเมียจะไปซีด้วยจะละ
แต่ตอนนี้มึงมีก่อนไหมร้อยหนึ่งน่ะ
ไม่มี
ไหลเลยด้วย
แล้วมึงก็ต้องรับสายกูด้วยนะไม่รับสายกูนะ
好的姐姐
เดี๋ยวพี่ไปเล่นกับอันนี้ก่อน
เออ
ไปเจอกันใหม่ทุกคน
โอเค
ขอบคุณครับ
User left your channel.
ไม่ได้ละไปละไปเผาจบละ
กูดูแล้วนะ
Microphone activated.
อะไรไปไหนอ่ะ
ฮะไม่ได้ละ
ของมึง
ไปข้างนอกละพี่จะเล่นละฟ้า好大家，我不玩了，我也不走了，拜拜拜拜，姐姐。别打电话ครับ别打电话，别打电话，好不。อะไรไม่กันเคยไปละ
User disconnected from your channel.
แม่ไม่ไม่ออกเลยว่ะ